ก็จริงๆแล้วมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่ค่ะบางทีตันก็ไปงานที่แบบปิดบ้างไม่ได้อะไรอย่างนี้บ้าง
จริงๆมันน้อยลงจากเดิมแรกๆไหมฮะ
มันก็มีมาเรื่อยๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งตันก็มีแบบโปรแกรมที่จะต้องไปถ่ายด้วยก็เลยมันไม่มีแบบมีเวลามาอีเวนต์อะไรอย่างนี้
จริงๆเราไม่มีคิวหรือว่ายังไงคะ
หลายคน
ใช่ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็แบบคิวเต็มหมดเลย
หลายคนก็เลยแบบสังเกตว่าแบบว่าอย่าง
drop
หายไปใช่ไหม
ว่าเออ
ไม่ได้หายไปไหนค่ะขอตันหายไปบ้างสิ <laughs> อ่านแบบว่า ใช่ใช่ใช่ค่ะก็มีแบบไปถ่ายงานแล้วก็แบบไป มีแบบไปงานปิดปิดหลายงานด้วยใช่ค่ะ
โต้เนอะว่าเราไม่ได้งานหดแต่อย่างใด
ใช่ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ
จริงๆแล้วที่ตาบอกว่าอยากหายไปบ้างเป็นเพราะอะไรอะตา
ก็เหมือนกับเราก็แบบมีเวลาดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกๆเราก็ไม่มีเวลาพักผ่อนหรือแบบดูแลตัวเองเลยเราก็รู้สึกแบบอ้วนขึ้นบ้างโทรมบ้างอะไรเงี้ยก็เลยพอเริ่มมีเวลาจัดเวลาได้เราก็หันมาแบบออกกำลังกายบ้างออกมาแบบดูแลตัวเองบ้าง
ขอเบรกเบรก
ก็ทางพี่ทางกองเลยค่ะเพราะว่างานก็เข้ามาทางกองเหมือนเดิมแต่ว่าเหมือนกับก็พี่เขาก็จัดตารางให้ว่าวันนี้ตันอยากไปไหนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจะจัด
แต่เราเริ่มที่จะพูดเองว่าแบบว่าเริ่มแบบอยากดูแลตัวเองแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วใช่ไหมตาล
ใช่ใช่เพราะว่า <laughs> มันรู้สึกว่ามันอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับ ช่วงนั้นคือเราทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นคือไม่ใช่เย็นธรรมดาคือดึกเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่มีเวลาดูแลตัวเองแถมกินแล้วก็แบบนอนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็แบบอ้วนแล้วเราก็ต้องถ่ายงานด้วยอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องถ่ายงานแล้วเราก็แบบกลับมาฟิตหุ่นตัวเอง
ตอนนี้โอเคหรือยังฮะหรือว่ายังต้อง
<laughs> ก็เอาเรื่อยๆค่ะก็ดูแลตอนนี้ก็มีเวลาดูแลตัวเองเรื่อยๆค่ะ
ไอ้นี่ เออ เออ
ก็หมดวันที่19นี้ค่ะ
29นี้
ใช่ใช่
หมด ของตานี้หมดเฉพาะเรื่องนางงามเรื่องละครยังมีอยู่
ใช่ ใช่ค่ะเรื่องละครก็ยังมีอีก2 ปี
แต่มันเรื่องละครก็ยังไม่ชัดเจนเนาะว่าแบบ
เราจะมีละครไหม
เรื่องไหนอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเรื่องไหนอะไรยังไงแต่ก็มีสัญญากับทางกองอีก2 ปีค่ะเรื่องของละครการแสดงค่ะ
เป็นไงคะหลายคนบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนใหม่มาแทนที่เราแล้วตา
โอ้ย ก็ตอนแรกตาลก็รู้สึกใจหายว่าเราก็แบบจะอำลาตำแหน่งแล้วเนาะเพราะว่า ถามว่าตาลมาอยู่ตรงจุดนี้ตาลแบบตาลรักในสิ่งที่ตาลเป็นตาลรู้สึกว่าตาลได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งเราแบบโอ๊ยเราจะต้องไปจากหน้าที่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ คือตาลรักในตรงนี้มากไงมันก็เลยทำรู้สึกว่าอ๋อมันใจหายนิดนึงแต่ก็ดีใจกับสิ่งที่กับคนที่จะมาเป็นคนต่อไป Miss Universe Thailand คนต่อไปก็อยากให้เขาทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุด
เรามองเป็นวัฏจักรไหมครับว่าแบบใหม่มาเก่าไปอะไรเงี้ย
มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้คนใหม่ต่อไปเพื่อของแบบเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศเราอยู่แล้วค่ะ
เรากลัวไหมคะว่าแบบกระแส หายไปเลย
ไม่เลยไม่เลยไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะเพราะว่า เราก็ ร่วมเป็นกำลังใจให้ปีหน้าดีกว่าเพราะว่าตาลเองก็แบบมีหน้าที่ทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
พอหมดสัญ
เราก็อาจจะไม่ได้แบบดังมากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามเรียนรู้งานไปเรื่อยๆค่ะ
พอหมดสัญญาอย่างนี้แล้วมันจะชัดเจนไหมครับว่าเราจะไปในทางไหนจะเป็นนางแบบหรือว่าจะเป็นนักแสดงต่าง
เล่นอะไร
ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับมีงานมาเรื่อยๆค่ะเรื่องของแบบนักแสดงหรืออะไรก็มีแบบผู้ใหญ่คุยกันอยู่อะไรเงี้ยเราก็ค่อยรอจากพี่ๆเขาอะค่ะ
ต่อไป scope การรับงานมันจะกว้างขึ้นไหมคะถ้าเป็นอิสระแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่างต่อไปคือว่ากองประกวดอาจจะไม่เป็นแฟนแล้วเพราะเป็นผู้จัดการโดยตรงอะไร
เราได้มี
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็แบบถ้ามีงานไหนก็ทางกองหามาก็คือทางกองก็ให้หักเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ทางกองก็ยังมีแบบแนะนำ
ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถ้ามีงานทางกองมาเราก็รับถ้ามีแบบทางพี่นุ่มเองก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้ามีงานแสดงจากค่ายอื่นๆมาเราก็ต้องขออนุญาตทางกองก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องขออนุญาตทางกองแล้วก็ทางกองเป็นคนดูเรื่องของ บทเรื่องการแสดงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราก็มีสัญญากับเขาอีก2 ปี
จริงๆเรามีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับตาล
ก็มีอยู่นะคะก็มีแบบพี่ๆเขาคุยกันอยู่อะ
จริงๆแล้วเราต้องแบบจำกัดว่าบทนางเอกเท่านั้นป่ะคะตา
โอ้ยไม่เลยค่ะตันเป็นได้ทุกอย่าง
เออจริงๆเรากลัวไหมเพราะเราแบบตำแหน่งเราก็ค่อนข้างที่จะแบบสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยต้องนางเอกอย่างเดียวไหมหรือว่าจริงๆแล้ว
<laughs> เหรอคะ ก็แล้วแต่ที่ผู้ใหญ่จะเมตตาให้เราอะค่ะเพราะว่าตันเองก็ไม่ได้แบบอยู่ในวงการนานจนถึงอะไรขนาดนั้นที่เราจะต้องแบบมาจำกัดว่าเราจะต้องแค่เป็นแค่นางเอกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ อยากจะทำให้มันได้ทุกๆอย่างดีกว่า
อย่างตอนนี้มีละครหรือว่าอะไรที่เราเคยได้แว่วๆมาไหมคะว่าจะได้เล่นประมาณไหนยังไงไหม
ก็มีแว่วๆว่ามีคุยกันอยู่แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าแบบอะไรยังไงก็รอติดตามต่อไป
อ่าล่าสุดเห็น เสียบพิธีกรแทนแพทณปภายังไง
<laughs> โอ้ย
บอกว่า
ก็พอดีแบบว่า พี่ตอนที่อาจารย์ไป ไปออกรายการอะไรเงี้ยแล้วพอดีพี่ลิซ่าก็จะคลอดลูกไงตันก็เลยแบบ ไปแทนให้พี่เขาอะไรเงี้ยในช่วงของพอดีเป็นช่วงของการเก็บตัวการประกวดของ Miss Universe Thailand ด้วยเราก็จะไปอัปเดตข่าวสารทางด้านนี้ค่ะ
อันนี้คือไปแทนพี่ลิซ่า
ไปแทนพี่ลิซ่า
หลาย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กังวลไหม กังวลไหมครับว่าหลายคนจะมองว่าแบบเป็นตัวเสียบแทนอะไรอย่างเงี้ย
แทน
โอ๊ยไม่หรอกค่ะเราก็เป็นเหมือนกับประสบการณ์ใหม่ๆในการ ใช้ชีวิตในการทำงานมากกว่าเพราะว่าตาลเองก็ไม่เคย เป็นพิธีกรเหมือนกันก็ต้องลองดูอะค่ะเพราะว่าหลายอย่างเลยอย่างเช่นแบบนางงามเราก็ไม่เคยเป็นนักแสดงเราก็ไม่เคยเป็นนางแบบเราก็ไม่เคยเป็นพิธีกรเราก็ไม่เคยเป็นเราก็เลยต้องเรียนรู้ทุกอย่างทำให้เป็นทุกอย่าง
ผู้ใหญ่มีทาบทามต่อไหมคะในส่วนของแบบงานพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำเรา
อันนี้ตาลก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
จริงๆกับรายการนี้เราแทนพี่ลิซ่าเฉพาะช่วงเขาไปคลอดหรือว่า ยาว
อันนี้ตันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แต่เท่าที่คุยในขณะนี้คือชั่วคราว
ค่ะ
หลายคนมองว่าเราไปเสียบแทนพี่แพทไม่ใช่
อ๋อไม่ค่ะ ใช่อันนี้ตันก็ไม่รู้ว่าเราแบบไปในแบบไหนอะไรแต่ก็ ไปในนามของ Miss Universe Thailand แล้วกัน <laughs>